5 เคล็ดลับนะครับในการจัดการกลิ่นกายให้หอมตลอดทั้งวันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับมาฟังกันครับอันแรกนะครับก็คือการอาบน้ำนั่นเองสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวนะครับจะอาบน้ำแบบปกติไม่ได้ครับสิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือสบู่อาบน้ำดีสักตัวครับที่มีสารระงับกลิ่นกายครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับใช้อาบน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับก็คือเราจะต้องอาบน้ำในจุดที่มักจะทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายหรือมีการสะสมของเหงื่อเยอะๆนะครับอย่างเช่นรักแร้ครับซอกหูครับซอกคอครับข้อพับครับและหลังจากอาบน้ำแล้วนะครับควรมีการเช็ดตัวให้สะอาดและแห้งนะครับข้อที่2นะครับการเลือกผลิตภัณฑ์ในการดับกลิ่นกายครับไม่ใช่ว่าหาอะไรมาใช้ที่เป็นกลิ่นฉุนๆแล้วก็จบจริงๆไม่ใช่ครับการเลือกผลิตภัณฑ์ในกายที่ถูกต้องควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถดับกลิ่นกายได้ก็คือมีสารดับกลิ่นกายซึ่งเป็นตัวสำคัญครับไม่ใช่น้ำหอมแต่ประการใดนะครับเพราะว่าสารดับกลิ่นกายเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราไม่มีกลิ่นครับเช่นตัวนี้นะครับและการเลือกสารดับกลิ่นกายเนี่ยต้องเลือกได้ว่ามันมีสารใดไหมที่อาจก่อผลทำให้เกิดโรคเกิดขึ้นครับรวมถึงว่าอาจทำให้เกิดการแพ้เกิดการระคายเคืองเกิดขึ้นอย่างเช่นน้ำหอมแอลกอฮอล์อย่างนี้ครับเราควรต้องดูครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารผสมดังกล่าวนะครับทำให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจครับข้อที่3นะครับใส่เสื้อผ้าที่มีการระบายอากาศที่ดีและสะอาดครับเราไม่ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่ซ้ำกันครับใส่เสื้อผ้าวันนี้ปุ๊บไม่ต้องซักครับเอามาใส่ใหม่อย่างนี้ไม่ดีครับเพราะเนื่องจากว่าเสื้อผ้าในใส่แต่ละวันนะครับก็จะมีกลิ่นต่างๆสะสมอยู่ครับรวมถึงแบคทีเรียที่เกิดจากเหงื่อไคลนะครับที่มาเกาะตามเส้นใยเสื้อผ้ายิ่งเราใส่ซ้ำนะครับก็จะทำให้การเจริญแบคทีเรียเจริญได้เร็วขึ้นครับและยิ่งมาเจอกับเหงื่อครับก็จะทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายครับและเสื้อผ้าที่ใส่ครับไม่ควรแน่นจนเกินไปนะครับควรใส่เสื้อผ้าที่หลวมโปร่งโล่งสบายครับและที่สำคัญนะครับควรใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีครับข้อที่4ครับควบคุมอาหารและเครื่องดื่มครับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวนะครับก็คืออาหารที่มีสร้างกลิ่นได้หรือกินเข้าไปแล้วเกิดกลิ่นออกมาซึ่งสามารถเอาทางเหงื่อได้หรือขับเหงื่อได้ครับอย่างเช่นพวกแอลกอฮอล์คาเฟอีนพวกกาแฟอะไรพวกนี้ครับและพวกที่เกิดทำให้เกิดกลิ่นอย่างเช่นพวกกลุ่มที่เป็นเครื่องเทศครับหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงครับข้อที่5นะครับถ้าหากว่าเราเองนะครับเป็นคนที่ต้องการความหอมนะครับสิ่งที่เราควรทำนะครับสเปรย์ดับกลิ่นกายนะครับควรที่จะทำการแยกออกจากตัวของน้ำหอมนะครับไม่ควรใช้เป็นตัวเดียวกันหากเราต้องการหอมนะครับเราต้องฉีดในจุดอื่นที่ไม่ใช่รักแร้ครับเพราะรักแร้เองนะครับเป็นจุดอับชื้นได้ง่ายครับและทำให้เกิดการแพ้และเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะครับควรที่ฉีดในจุดต่างๆอย่างเช่นนี่ครับบริเวณที่ไหล่ของเราได้ครับหรือบริเวณปกเสื้ออย่างนี้ก็ได้ครับแต่เราต้องควรระวังอีกข้อหนึ่งครับว่าทุกครั้งที่ใช้น้ำหอมเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ากลิ่นน้ำหอมที่เราใช้หรือน้ำหอมที่เราใช้นะครับไม่ทำให้เกิดการแพ้เพราะบางคนบางทีฉีดเข้าไปอาจเกิดการแพ้หรือเกิดการคัดจมูกเกิดขึ้นได้ครับ